ทำไมคนดูเยอะจังขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนอนยังนี่ยังไม่ได้นอนครับ น่ารักของครับ ดีครับสวัสดีครับพี่พี่ติ๊ก ขอให้รักดูแลกันนะเป็นผู้ชายที่ยิ้มน่ารัก morning คาริโอ ลงสีเสร็จแล้วครับสวัสดีจ้าน้องลีโอสวัสดีครับ เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะพี่ขอบคุณครับ ใครนี่คนที่ไหนพัทยาครับ โอ้โห คนดูพันเจ็ดเลยเหรอ ตื่นเช้าจังครับยังไม่ได้นอนครับ ทำอะไรถึงไม่นอนเพิ่งลงสีเพิ่งเสร็จครับ ปากได้ทำไหมครับสวยมากไม่ได้ทำครับ อ๋อค่ะลงสี ลงสีสวยดีน่ารักยิ้มยิ้มน่ารักจังครับ ดีโออยู่ไหน อยู่ร้านสักครับ คนดูเยอะมากโอ้โหใช่พี่เวลานี้ทำไมคนดูเยอะจัง อยู่พัทยาตื่นเช้าอ่ะจากแม่สายค่ะสวัสดีครับ ตื่นเช้ามาก เดี๋ยวน่ารักตอบทุกเมนเลย เจอพี่แพรรี่ได้ไง ในไลฟ์นี่แหละพี่ผมก็ไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยโอ้ยขอบคุณครับพี่ติ๊กขอบคุณครับ เฮ้ยทำไมตื่นเช้าจังอะพี่พี่ ตื่นเช้าหรือว่ายังไม่นอนกันเนี่ย สักลายลงสีครับลงสีครับขอบคุณดาวกุหลาบนะพี่พี่ขอบคุณครับ น่ารัก ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนเลยเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้พี่สวัสดีสวัสดีครับตื่นเช้าจังครับยังไม่ได้นอนครับ ยังไม่ได้นอนผมไม่นี่เองผมเพิ่งลงสีเสร็จ อิจฉาแพรรี่จัง morning นะลีโอ morning ครับอุ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ยผมจำชื่อพี่ได้พี่พี่ชื่อจอยใช่ไหม ตื่นเช้าจังลูก อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไลฟ์สดถึงกี่โมงมาไลฟ์เล่นๆเฉยๆพี่ลงสีเพิ่งเสร็จครับมีพี่ชายไหมไม่มีครับมีแต่น้องสาวครับ ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ โทรหาพี่แพรรี่ยังลูกชายพี่แพรรี่นอนอยู่ครับทักบอกแล้วครับ เดี๋ยวกวนเขาเอาขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขใจพี่แพรรี่ เราทุกคนนะครับขอดูรอยสักหน่อยไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับ ลายสวย
จากนั้นเขาก็ใช้กำลังทั้งหมดลูกเต๋าออกไป
วันนี้ตื่นเช้าลีโอ รีวิวรอยสักหน่อยค่ะ
ชายซอมบี้สาวออกมาเป็น
ตัวน้อยๆที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารอัลเบิร์ตก็เห็นว่าทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่าเขาก็เลยลองสืบดูดีกว่า
หลังชายหยิบลูกเต๋าขึ้นมา กองทุนเขาก็ขยับมาเป็น เมื่อคุณตาของเขาก็ดูลูกเต๋า
มาแต่เช้าเลย
โดนด่าจะได้มีอะไรทำและจากธุรกิจเครื่องสำอาง
แต่เมื่อคุณตาเห็นคะแนนที่หลานชาย
ขอบคุณใจส้มนะครับพี่
ที่พวกเธอตั้งขึ้นมาบังหน้าทำให้
สูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบครับ
ของพวกเธอนั้นกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งโดยที่ตอนนี้ไอ้บักเคนก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้
โอ้โหทำไมคนดูเยอะจัง
มีเงินสดมากกว่าห้าล้านเหรียญและคอนนี่
พี่แพรรี่บอกไม่ให้ใครดูก็เลยไม่ให้ดู
พวกเธอจึง
ได้นอนไหมคะยังครับ ยังไม่ได้นอนเลยครับพี่พี่
หมาล่าที่ไม่มีคน
วันนี้คนดูสองพันคนนะครับ
นี่ก็เลยแต่งตัวเป็นนักธุรกิจสาวและไปเบิกเงินสดทั้งหมดออกมาจากแบงค์และแล้วก็ถึงเวลาใช้เงินพวกเธอก็ซื้อรถสปอร์ตหรูอย่างลัมโบกินี่เจ็ดวันเจ็ดสีไปเลยมึงขับวันละคันรถหรูก็มีแล้วเครื่องบินส่วนตัวก็ต้องมา
อุ้ยไม่สำเร็จ ตั้งเป้าหมายใหม่
private jet ที่วันนี้แม่ก็ซื้อมาจอดหรือแม้กระทั่งปืนผาหน้าไม้พวกเธอก็ไปเหมามาหมดกะว่าจะเอามา
แป๊บนึงนะพี่พี่แป๊บนึงนะ
คุณตาใหญ่ก็
ขายต่อต่อมาหลังจากนั้นพวกเธอก็ขึ้นเครื่องบินไปที่ เวกัสเพื่อจะคุยกันว่าก้าวต่อไปของธุรกิจเรานั้นจะเอายังไงดีโจโจวางแผนที่จะใช้เงินของเธอในการจ่ายหนี้ผ่อนบ้านให้แม่ส่วนอีเจ๊คอนนี่ของเรายังไม่ล้มเลิกความฝันที่เธอนั้นอยากจะมีลูกเธอตัดสินใจที่จะเข้ารับการผสมเทียมอีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นทางด้านเคนก็ได้รับสายจากเอฟ
โดดใส่ไปอย่างใกล้ชิดชายคนหนึ่งปัสสาวะไหลออกจาก แต่เขาไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดังๆเขารักษาตำแหน่งนี้ไว้เป็นเวลาแปดชั่วโมงต่อมา มันปรากฏต่อหน้า มีซอมบี้ซุ่มซ่อนจ้องมองมาอยู่ ชายคนนั้นกล้าทำเป็นรูปปั้นเพื่อแสดง
บีไออย่างอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตบอกว่าร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตนั้นไม่เหลือให้สะกดรอยเลย
แต่ในมือก็มีไวรัสซอมบี้ระบาดเกือบทุกคน
ขอบคุณครับพี่พี่
ดูเหมือนว่าแก๊ง
ซอมบี้
คนครับ
นี้จะมีแฮกเกอร์มือดีอยู่เบื้องหลังแต่อย่างไรก็ตามคูปองส่วนลด
ตอบว่าเพราะงานที่ชิ้น มันจะกลายเป็นสิ่งพิเศษโชคดีที่
หล่อ
พวกนี้ยังต้องถูกจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์พวกเขาจึงจะส่งมือดีมาช่วยไม่กี่วันต่อมาเคนก็ได้พบกับไซ
ได้ ดูเหมือนซอมบี้ตรงหน้าเขาจะคง แค่จ้องมองรูปปั้นแบบนั้นชายคนนั้นไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา
เข้ามาทั้งคู่นั้นไปยังโรง
เนื่องจากรักษา
ทำไมมายืนไรไม่ได้ยืนพี่ผมนั่งอยู่
ว่านี่มัน basic เกินไปเธอจะยอมช่วยทั้ง
แก้มของชายก็เปียกโชก
ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับโอ้โห
สองสาวแลกกับกำไรสิบเปอร์เซ็นต์ลีน่าสั่งให้โจโจ้นั้นลบ
ก็จะ
ทำไมคนดูเยอะจัง
วิดีโอ จาก channel และอธิบายแผนการฟอกเงินให้ฟังว่าพวกเธอจะต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาบังหน้าเพื่อทำการฟอกเงินพวกนี้ให้สะอาดอีกทั้งยังต้องสร้าง
กระทันหัน มีผู้รอดชีวิตวิ่งออก เขาดึงดูดความสนใจของซอมบี้ได้สำเร็จซอมบี้ทั้งหมดก็รีบวิ่งไปข้างหน้า
fake ไอดีขึ้นมาเพื่อให้พวกเธอนั้นไปเปิดบัญชีในหลาย
นี่เป็นการเปิดโอกาสให้ชายคนนั้นได้หายใจ
ๆชื่อและที่สำคัญพวกเธอต้องรอถึงหกเดือนกว่าจะถอนเงินพวกนั้นออกมาใช้ได้และต้องขอบคุณลีน่าสุดยอดแฮกเกอร์
ซอมบี้จำนวนหนึ่งใต้ทับ ฉีกชายอ้วนเป็นชิ้นๆ ดูฉากนองเลือดทั้งสิ้นชายคนนั้น
ปากหมดผิดอันนี้
สมองเพชรที่ทำให้ตอนนี้
สุดท้ายก็
วันหยุดคนตื่นเช้าค่ะ
ในเวลานี้เขา
ปากสวยนะนี่เอ้ย
ถัดจาก
แต่จริงตรงๆนะพี่หน้าผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยลงสีเสร็จยังเสร็จแล้วครับ ตื่นเช้าจังหนุ่มน้อยไม่ได้ผมลงสีเพิ่งเสร็จครับยังไม่ได้นอน
น้อยที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหาร
สวัสดีทีตอนไหนเจอน้องตอนนั้น
เขาก็เลยลองสืบดูดีกว่า
<laughs> ผมไม่มีอะไรทำผมก็ไลฟ์นั่นน่ะ
และจากธุรกิจเครื่อง
ไม่เหมือนแพรรี่นะสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบครับ
ทำให้ธุรกิจขายคูปองของพวกเธอนั้นกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งโดยที่ตอนนี้ไอ้บักเคนก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้หกเดือน
ไปนอนแม่แม่ลงมาพัทยาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวรอแม่ลงมา
เวลาแล้วที่พวกเธอจะเอาเงินออกมาใช้
morning ครับน้องลีโอ morning ครับพี่ นอนนอนบ้านช่องไม่กลับ ก็มาลงสีอยู่เพิ่งเสร็จแม่ลงมาพัทยาตอนไหนเนี่ย
เงินสดทั้งหมดออกมาจากแบงค์และแล้วก็ถึงเวลาใช้เงินพวกเธอก็ซื้อ
อยากเห็นฟันทำไมปากสวยมากโยเรียนปีไหนลูกชายปวชหนึ่งครับ
ก็มีแล้วเครื่องบินส่วนตัวก็ต้องมา Private jet ที่ว่าแน่แม่ก็ซื้อมาจอดหรือแม้กระทั่งปืนผาหน้าไม้พวกเธอก็ไปเหมามาหมดกะว่าจะเอามาขายต่อต่อมาหลังจากนั้นพวกเธอก็ขึ้นเครื่องบินไปที่ลาสเวกัสเพื่อจะคุยกันว่าก้าวต่อไปของธุรกิจเรานั้นจะเอายังไงดีโจโจวางแผนที่จะใช้เงินของเธอในการจ่ายหนี้โปะบ้านให้แม่ส่วนอีเจ๊คอนนี่ของเรายังไม่รู้
หน้าตาดีนะเรา กำลังไปเพิ่งเลิกงานอุ้ยแม่แม่ผมจะมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โหแล้วมาโอ้โหแล้วแล้วกว่าแม่จะมาแล้วก็กว่าแม่จะตื่นอีก
อยากจะมีลูกเธอตัดสินใจที่จะเข้ารับการผสมเทียมอีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นทางด้านเคนก็ได้รับสายจากเอฟ
สักจริงหรือสติกเกอร์ tattoo tattoo พี่ tattoo
บี ไออย่างอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตบอกว่าร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตนั้นเหลือ
แค่แบบอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเฉยๆ tattoo อะ
เลยดูเหมือนว่าแก๊งนี้จะมีแฮกเกอร์มือดีอยู่เบื้อง
น่ารักเย็น
แต่อย่างไรก็ตามคูปองส่วนลดพวกนี้ยังต้องถูกจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์เขาจึงจะส่งมือดีมาช่วยไม่กี่วันต่อมาเคนก็ได้พบกับไซมอนก็พาทั้งคู่นั้นไปยังหลักฐานของเธอเธอตรวจสอบดูเว็บไซต์ทั้งหมดก็บอกว่านี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะตอนเย็นน่ะพาไปซื้อเลยนะ พร้อมโอนน่ะ ลีโอหล่อเพราะคุณแม่สวยแม่น่าแม่น่ารักเข้าใจลูก ตื่นเช้าหรือหรือยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนครับ
basic เกินไปเธอจะยอมช่วยทั้งสองสาวแลกกับกำไร
คุณแม่สวย ลองมาดูหน่อยดูอะไรพี่
สิบเปอร์เซ็นต์ ทีน่าสั่งให้โจโจ้นั้นลบวิดีโอทั้งหมดออกจาก channel และอธิบายแผนการฟอกเงินให้ฟังว่าพวกเธอจะต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาบังหน้าเพื่อทำการฟอกเงินพวกนี้ให้สะอาดอีกทั้งยังต้องสร้างเว็บดีๆขึ้นมาเพื่อให้พวกเธอนั้นไปเปิดบัญชีในหลายๆชื่อและที่สำคัญพวกเธอต้องรอถึงหกเดือนกว่าจะถอนเงินพวกนั้นออกมาใช้ได้แต่ต้องขอบคุณทีน่าสุดยอดแฮกเกอร์สมองเพชรที่ทำให้ตอนนี้บักเคน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมปักหมุดผิดปักหมุดใหม่ก่อนแป๊บนึง ส่ง ส่งดอกกุหลาบให้ผมได้นะพี่พี่ ลายสักไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ พี่แพรรี่บอกไม่ให้ดู ทำไม ไม่นอนคะ
ปัญญาในการสืบหาว่าใครเป็นเจ้าของเว็บไซต์เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจาก
ผมมาลงสีเลยไม่ได้นอน
เอฟ บี ไอ แต่พวกเขากลับบอกว่าคดีพวกนี้เป็นคดีเล็กๆแค่โกงคูปองซุปเปอร์ไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย
ขอบคุณดอกกุหลาบนะพี่พี่ของครับ นอนยังเนี่ยยังไม่ได้นอนครับ
เอฟบีไอ
แม่สวยจัง
จึงมอบคดีนี้ให้กับอัลเบิร์ตพนักงานตัวน้อยๆที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารอัลเบิร์ตก็เห็นว่าทำ
เดี๋ยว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 วันนี้ผมไปถ่าย
กระโดด
TikTok กับแม่
ก็เลยลองสืบดูดีกว่าว่ามันโดนด่าจากที่ไหนอะไรบ้างและจากธุรกิจเครื่องสำอางที่พวกเธอตั้งขึ้นมาบังหน้าทำให้ธุรกิจขายคูปองของพวกเธอนั้นกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งโดยที่ตอนนี้ไอ้บักเคนก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้หกเดือนผ่านไปพวกเธอก็มีเงินสดมากกว่าห้าล้านเหรียญและคอนนี่ก็นึกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเธอจะเอาเงิน
ได้ได้ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปถ่ายคลิปกับแม่ พอตอนพอตอนเย็นผมจะมาหาแม่อยู่ แม่ลงมาจากกรุงเทพ แพรรี่ไม่ให้ดูเอาก็จริงพี่ก็พี่แพรรี่เขามา บอกเขาห่วง ขออนุญาตติดตามนะคะ ทำไมไม่ใส่เสื้อน้องลีโออ๋อพี่ผมลงสีเพิ่งเสร็จพี่
พวกเธอจึงคิดหาวิธีที่จะฟอกเงินพวกนี้ให้ขาวสะอาดโดยการไปเปิดร้านอาหารที่มีเถ้าแก่เป็น
ผมลงสีเพิ่งเสร็จแล้วถ้าใส่เสื้อโอ้โหจะแสบมากเลยพี่
วันนั้นคอนนี่ก็เลยแต่งตัวเป็นนักธุรกิจสาวและไปเบิกเงินสดทั้งหมดออกมาจากแบงก์และแล้วก็ถึงเวลาเงินพวกเธอก็ซื้อรถสปอร์ตหรูอย่างลัมโบกินีเจ็ดวันเจ็ดสีไปเลยมึงคันวันละคันรถหรูก็มีแล้วเครื่องบินส่วนตัวก็ต้องมา
ขอพิกัดร้านสั่งนะครับได้ได้เดี๋ยวผมลง story นะ ทานข้าวยังคะยังเลยครับคุณแม่สวยมากค่ะ
private jet ที่ว่าแน่แม่ก็ซื้อมาจอดหรือแม้กระทั่งปืนผาหน้าไม้พวกเธอก็ไปเหมามาหมดกะว่าจะเอามาขายต่อต่อมาหลังจากนั้นพวกเธอก็ขึ้นเครื่องบินไปที่ลาสเวกัสเพื่อจะคุยกันว่าก้าวต่อไปของธุรกิจเรานั้นจะเอายังไงดีโจโจวางแผนที่จะใช้เงินของเธอในการจ่ายหนี้โปะบ้านให้แม่ส่วนอีเจ๊คอนนี่ของเรายังไม่ล้มเลิกความฝันของเธอนั้นอยากจะมีลูกเธอตัดสินใจที่จะเข้ารับการผสมเทียมอีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นทางด้านเคนก็ได้รับสายจาก
ไม่สวยขนาดนี้ถึงว่าทำไมน้องหน้าตาดีน้องน่ารักมากเลยมาก ลงสีคืออะไรเหรอลงสีรอยสักไงครับ น่ารักน่ารักมีครับทุกคำ พี่พี่ห้ามโชว์นางงอนนะ ผมไม่ได้โชว์พี่ก็ มีแต่คนขอดูรอยสักผมก็ไม่ได้โชว์ ผมก็แบบหันกล้องแค่เนี้ย
เอฟ บี ไอ อย่างอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตบอกว่าร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตนั้นเหลือ
เนาะขออนุญาตน้องทำงานอะไรคะ ผมไม่ได้ทำงานพี่ผมผมเรียนอยู่ครับ
รอยเลยดูเหมือนว่าแก๊งนี้จะมีแฮกเกอร์มือดี
ได้นอนไหมริวยังไม่ได้นอนพี่
แต่อย่างไรก็ตามคูปองส่วนลดพวกนี้ยังต้องถูกจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์เขาจึงจะส่งมือดีมาช่วยไม่กี่วันต่อมาเคนก็ได้พบกับไซมอนก็พาทั้งคู่นั้นไปยัง
แม่อายุเท่าไหร่ สาม สามเอ็ดสามสองพี่แม่ผมอะ ดูหน่อยงั้นไม่ดูพี่ ลองใส่กลางให้ดูหน่อย
ของเธอเธอตรวจสอบดูเว็บไซต์ทั้งหมดก็บอกว่านี่มัน basic เกินไปเธอจะยอมช่วยทั้งสองสาวแลกกับกำไร
<laughs> สักเสร็จยังเสร็จแล้วครับแม่สวยมากไม่แปลกลูกหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทีน่า